ไตรโคเดอร์มา ใช้ยังไงให้ได้ผล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับก่อนอื่นนะครับท่านอาจจะแปลกใจนะครับทำไมผมพูดว่าให้ได้ผล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือในความคิดผมนะทุกอย่างมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางครั้งนะครับเราอาจจะชะล่าใจนะครับไม่เข้าไปตรวจสอบนะครับต้นของเรานะครับเพราะเราคิดไว้ว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะแต่ในแปลงผมนะครับมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าอะไรทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเอาให้มันได้เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดนะครับซึ่งก็ประมาณนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือคิดเอาเองนะคือดิจิตอลหน่อยนึงนะครับ แต่นะครับในแปลงผมนะครับ หลังจากที่ผมใช้ไตรโคเดอร์มาป้องกันเชื้อรามานะครับผมยังไม่เจอโรครากเน่าโคนเน่าเลยนะครับแต่อย่างที่อธิบายไปข้างต้นนะครับเราก็อย่าชะล่าใจนะครับเพราะโรครากเน่าโคนเน่านะครับทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยยืนต้นตายได้เยอะนะครับท่านอาจจะเห็นในโซเชียลแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับฝนตกบ่อยนะครับความชื้นสูงนะครับช่วงนี้เนี่ยในตลาดนี่นะครับมีเห็ดขายกันเยอะแยะเลยนะครับเห็ดก็เป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับถ้าเห็ดมันออกเยอะนะครับยิ่งปีนี้เนี่ยโหเห็ดออกเยอะจริงๆนะครับในตลาดนี่ขายกันจนล้นตลาดเลยนะเห็ดก็คือเชื้อรานะครับถ้าเห็ดออกเยอะนะครับแสดงว่าเชื้อรามันก็จะแพร่ขยายพันธุ์ได้ดีนะครับซึ่งไอเชื้อราร้ายที่ทำลายต้นทุเรียนของเราก็เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธอร่านะครับราฟิวซาเรียมพิเทียมหรือชนิดอื่นนะครับทั้งทางดินและทางใบนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเน้นนะครับช่วงนี้นะครับผมแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้ใช้ไตรโคเดอร์มาให้มันบ่อยๆขึ้นนะครับอย่างในแปลงผมนะครับช่วงนี้นะผมใช้สิบวันครั้งเลยนะครับเพื่อให้มันได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะอย่าไปหวังนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะครับ ทีนี้มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ไตรโคเดอร์มานะครับชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับเพื่อเราจะบริหารจัดการนะครับทำให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับควบคุมเชื้อราร้ายให้ต้นทุเรียนเราได้ดีนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับไตรโคเดอร์มานะครับแพ้แสงแดดหรือแสง ยู วี นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในการใช้ก็มีข้อควรระวังนะครับสำหรับไตรโคเดอร์มานะครับผมแนะนำนะครับถ้าท่านจะใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นใส่ทางดินหรือฉีดทางใบนะครับให้ท่านไปใช้ตอนหัวค่ำนะครับตอนที่แสงแดดมันอ่อนแล้วนะครับไตรโคเดอร์มามันก็จะอยู่ได้นานนะครับจะสามารถแพร่ขยายพันธุ์ได้นะครับช่วยป้องกันรักษา โรคเชื้อราของเราได้ดีนั่นเองนะครับถ้าท่านไปฉีดช่วงเช้าหรือไปใช้ในช่วงที่แสงแดดจัดนะครับมันมีแสง ยู วี นะครับมันทำให้ไตรโคเดอร์มาของเราเนี่ยตายได้นะครับทำให้ประสิทธิภาพมันไม่ดีนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือควรระวังนะครับในการใช้นะครับไม่ควรโดนแสงแดดนั่นเองนะครับสำหรับไตรโคเดอร์มานะอย่างที่สองนะครับไตรโคเดอร์มาก็เป็นเชื้อราดีนะครับเพราะฉะนั้นเชื้อรานะครับเขาก็ชอบสภาวะที่มันชื้นนะครับความชื้นสูงสักเล็กน้อยนะครับซึ่งจากในแปลงผมนะครับผมจะควบคุมความชื้นดินนะครับคือความชื้นผิวดินเนี่ยผมจะไม่ให้ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมันก็เป็นความชื้นที่ทุเรียนของเราเนี่ยชอบด้วยนะครับแล้วก็พวกเชื้อรานะครับอย่างไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะแต่ถ้าต่ำไปกว่านั้นนะครับมันก็จะกลายเป็นแห้งนะครับไตรโคเดอร์มามันก็จะตายไปด้วยนะเพราะฉะนั้นนะครับในแปลงผมนะครับผมจะแนะนำให้ท่านคลุมดินนะครับส่วนวิธีการคลุมดินปัจจุบันนี้มันก็มีหลายแบบนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับอย่างของผมเองนะครับผมก็เอาง่ายๆนะครับผมทำนาอยู่แล้วนะครับมีฟางข้าวเหลือจากการทำนานะครับผมก็เอามาคลุมดินนะครับให้กับต้นทุเรียนผมนะครับเพื่อรักษาความชื้นให้ไตรโคเดอร์มาเขาเจริญเติบโตได้นะครับแล้วก็ไม่ให้หน้าดินของเราเนี่ยมันแห้งด้วยนะแต่ปัจจุบันนะครับมันก็มี รีบอลรูทขึ้นมานะครับการคลุมดินแบบการขัดรังนกใช้ไม้ก่อนนะครับอันนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นการคลุมดินเหมือนกันนะครับท่านจะใช้อะไรคลุมดินก็ได้นะครับมีอะไรในพื้นที่นะครับที่เราไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้ใบหญ้านะครับใบตองใบปาล์มใบกล้วยก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับเอามาคลุมดินนะครับเพื่อให้ไตรโคเดอร์มาของเราเนี่ยมันเจริญเติบโตอยู่ได้นั่นเองนะครับไม่ตายไปนะครับ และนะครับในกรณีที่ท่านไม่ได้คลุมดินนะครับท่านไว้หญ้านะครับได้ไหมนะครับคือจากที่ผมทดลองมานะครับไอ้ไว้หญ้านะครับถ้าหญ้าของท่านมันไม่ดกจริงๆนะครับหญ้าของท่านมันไม่รก หญ้าของท่านมันไม่สูงจริงๆนะครับไตรโคเดอร์มามันก็จะโดนแสงแดดอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหากท่านไว้หญ้านะครับก็ควรจะไว้สูงๆหน่อยนะความสูงก็ประมาณสักสองนิ้วนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็หากมีการตัดหญ้านะครับก็คือเอาหญ้าที่เราตัดนี่แหละครับคลุมดินไว้เลยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ไตรโคเดอร์มาของเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็นะครับในแปลงผมนะครับไตรโคเดอร์มานะครับผมจะใช้มากับระบบสปริงเกอร์เลยนะครับเขาก็คือเน้นให้มันวงกว้างไว้เลยนะครับเลยรัศมีทรงพุ่มออกไปเลยนะครับให้ไตรโคเดอร์มาของเรามันยึดพื้นที่ให้เยอะๆนะครับอย่างที่บอกไปนะครับช่วงนี้นะครับผมใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยทุกสิบวันเลยนะเพราะว่าเชื้อรามันเจริญเติบโตได้ดีเห็ดมันออกเยอะนะครับเราก็ต้องใช้ไตรโคเดอร์มาให้มันบ่อยขึ้นนั่นเองนะครับอย่างในท้องตลาดนะครับไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะมีด้วยกันสามรูปแบบนะครับมีแบบน้ำมีแบบผงมีแบบเม็ดนะครับอย่างแรกเลยนะครับเป็นแบบน้ำนะครับซึ่งผมใช้อยู่ในแปลงผมเป็นแบบน้ำนะแบบน้ำนะครับถ้าท่านเก็บในตู้เย็นนะครับมันจะมีอายุอยู่ได้หนึ่งปีนะครับแต่ถ้าท่านเก็บในอุณหภูมิปกติเนี่ยจะสามารถเก็บได้หกเดือนนะครับแต่วิธีการเก็บนะครับก็ต้องควรเก็บในที่ มิดชิดนะครับไม่ควรให้มันโดนแสงแดดด้วยนะเพราะอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันแพ้ ยู วี นะครับมันทำให้เชื้อของเราเนี่ย อ่อนแรงได้นะครับมันอาจจะไม่ตายนะครับแต่มันจะอ่อนแอนั่นเองนะครับมันก็จะแพร่ขยายได้น้อยนั่นเองนะครับอันนี้คืออย่างแรกเลยนะครับสำหรับไตรโคเดอร์มาแบบน้ำนะครับสองนะครับไตรโคเดอร์มาแบบผงนะครับ ไตรโคเดอร์มาแบบผงเนี่ยวิธีการใช้นะครับคือท่านต้องเอาไปผสมน้ำนะครับละลายน้ำนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับให้มันตกตะกอนก่อนนะครับเพราะว่าแบบผงเนี่ยมันจะมีตะกอนนะครับถ้าท่านปล่อยไปกับระบบสปริงเกอร์เนี่ยมันจะไม่เป็นอะไรนะเพราะว่าหัวสปริงเกอร์รูมันใหญ่นะครับมันก็จะ ไม่อุดตันนะครับมันก็จะสามารถใช้ได้นะครับแต่ถ้าท่านไปใช้สำหรับพวกสายฉีดพ่นนะครับ มันจะไปอุดตันหัวฉีดพ่นของท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับควรที่จะละลายน้ำทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับแล้วค่อยกรองนะครับเอาแต่น้ำตักเอาแต่น้ำไปใช้นะครับสำหรับตัวหัวฉีดพ่นนะอันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับแล้วก็วิธีการเก็บก็เช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ควรให้มันโดนแสงแดดนะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือแบบชนิดเม็ดนะครับเป็นปั้นเม็ดสามารถโรยลงไปที่บริเวณโคนต้นของเราได้เลยนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับชนิดเม็ดก็ไม่ควรที่จะเก็บให้มันโดนแสงแดดนะครับควรที่จะเก็บให้มันมิดชิดนะครับแล้วก็ ทุกอย่างนะครับมันมีข้อควรระวังในการใช้นะครับเขามีฉลากระบุไว้แล้วนะครับท่านก็ลองไปอ่านฉลากสักนิดนึงนะครับคือผมจะแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยาทุกอย่างนะมันจะมีวิธีการใช้ระบุอยู่แล้วนะครับบางท่านเนี่ยสอบถามผมมานะครับอันนี้เนี่ยใช้ยังไงอัตราเท่าไหร่ก็แนะนำให้ไปดูที่ฉลากนะครับเพราะว่า บางครั้งนะครับถ้าท่านใช้แบบเดียวกับผมเนี่ยผมสามารถบอกได้นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับในท้องตลาดมันมีหลายยี่ห้อเยอะแยะมากมายนะครับที่อัตราการใช้มันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปดูที่ฉลากดีกว่านะครับมันก็จะทำให้เราใช้ไตรโคเดอร์มาได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ